สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเอสจะพามาชม TOYOTA ALTIS นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถเข้าใหม่รถใช้งานรถ สี่ ประตู ห้า ที่นั่งนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถสวยๆกันเลยนะคะ ของรถคันนี้นะคะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ คอนโซลนะคะจะมาพร้อมกับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ค่ะ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ manual นะคะ ส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้าปรับพับได้ค่ะ มือจับจะเป็นโครเมียมนะคะ TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะจะเป็นยางขอบ สิบหก นะคะ รองรับ อี แปดห้า และเบนซินออกเทน เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปนะคะ ยางอะไหล่และอุปกรณ์ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ซื้อรถกับโชว์รูมรถบ้านสมชายวันนี้นะคะ เรามีแถมฟรีนะคะ คูปองน้ำมันเครื่องนะคะ มูลค่า สองพันห้าร้อย บาทค่ะ มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มีฆ่าเชื้ออบโอโซนพ่นไอน้ำทางช่องแอร์นะคะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ เพจรถมือสองรถบ้านสมชายคูซ้ายมินบุรีนะคะ YouTube ค่ะ รถบ้านสมชายค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอสขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ